สวัสดีค่ะ วันนี้เราขึ้นใบงานที่แปดนะคะ การนำความรู้เกี่ยวกับ เลขยกกำลังไปใช้นะคะ ทีนี้ ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดเนาะ เดี๋ยวเรามารู้กันก่อนนะคะว่า อ่ะ บอกว่านักเรียนดูหนังสือได้นะ หน้า ครูดูก่อน เนื้อหาของนักเรียนจะอยู่ในหนังสือหน้า ยี่สิบแปด นะคะ อ่ะเขาบอกว่า จากหัวข้อสัญกรวิทยาศาสตร์ นักเรียนจะเห็นว่าการเขียน แสดงจำนวนมากๆหรือจำนวนน้อยๆมักจะดูยุ่งยากและซับซ้อน เพื่อให้การเขียนแสดงจำนวนนั้นดูสั้นและกระชับมากขึ้นจึงมีการ กำหนดคำนำหน้าหน่วยในระบบ ไอ เอส นะคะโดยใช้สัญลักษณ์มาวางแทน มาวางหน้าหน่วยของจำนวนนั้นแทนนะคะอ่ะ เช่นยังไงจริงๆคำพวกนี้นักเรียนก็จะคุ้นๆแล้วล่ะเพราะว่า อ่ะเป็นเป็นคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะอ่ะเช่น สิบยกกำลังสิบสอง หรือล้านล้านเราใช้คำว่าเทระนะคะเทระก็คือส่วนใหญ่จะเป็นหน่วยความจำของคอมใช่ไหมหนึ่งเทราไบต์เนี่ยค่ะ สิบยกกำลังเก้าก็คือพันล้านจิกะใช้ตัว G นะคะ สิบยกกำลังหกล้านเมกะใช้ตัว M เห็นไหมคะเมกะไบต์อะไรเงี้ยโครงการเมกะไบต์คือโครงงานหลักๆล้านนะคะ สิบยกกำลังสามพันกิโลเห็นไหมคะกิโลเมตรหนึ่งกิโลเมตรก็คือมีพันมีหนึ่งพัน เซนอ่าหนึ่งพันเมตรถูกไหม อ่ะหนึ่งกิโลกรัมก็คือมีหนึ่งพันกรัมเห็นไหมอ่าต่อไป ข้างบนจะเป็นจำนวนมากๆเห็นไหมคะทีนี้ข้างล่างจะเป็นจำนวนน้อยๆเช่นสิบยกกำลังสามมิลลิเมตรเห็นไหมคะ ก็คือ หนึ่งมิลลิเมตรก็คืออ่าแบ่งเป็นหนึ่งส่วนพันนะคะ ต่อไปไมโครแบ่งเป็นหนึ่งส่วนเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งส่วนล้านหนึ่งในล้าน นาโนหนึ่งส่วน พันล้านหนึ่งส่วนพันล้าน หนึ่งส่วนล้านล้านพิโกนะคะดังนั้น ที่นักเรียนจะต้องรู้จักคืออะไรนะเทระจิกะเมกะกิโลมิลลิไมโครนาโนพิโกนะคะเดี๋ยวคุณจะสอบนะ อ่ะต่อไป ทีนี้ลองมาเทียบกับ จำนวนดูอ่ะอย่างเช่น อ่ะ ดวงอาทิตย์มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบยกกำลังอะไรเนี่ยสิบยกกำลังเก้านะคะ ก็ใหญ่ที่สุดใช่ไหม โลก คูณสิบกำลังเจ็ด ดวงดาวคูณสิบกำลังหกเห็นไหมคะ อ่ะคนเราสูงหน่วยเป็นเมตรถูกไหมก็คือสิบกำลังศูนย์ ยุงมีหน่วยเป็นมิลลิเมตร ห้ามิลลิเมตรนะคะ หัวปากกา ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร สิบห้าคูณสิบยกกำลังลบสี่เมตร เม็ดเลือดขาวเห็นไหมคะอ่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของโจทย์ปัญหาของเราบ้าง อ่ะตัวอย่างที่สิบห้า บอกว่าไฮโดรเจนหนึ่งอะตอมมีมวล หนึ่งจุดหก คูณสิบยกกำลังยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมนะคะไฮโดรเจน ห้าคูณสิบยกกำลังสามอะตอม มีมวลเท่าไหร่หนึ่งอันเท่านี้ดังนั้นห้าคูณสิบยกกำลังสามอันเท่าไหร่นะคะดังนั้นวิธีทำหนึ่งไฮโดรเจนหนึ่งอะตอมมีมวล หนึ่งจุดหกเจ็ด คูณสิบยกกำลังลบยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรดังนั้นไฮโดรเจนห้าคูณสิบยกกำลังสามอะตอมมีมวลเท่าไหร่ อ่ะ ประมาณนะคะเนื่องจากทั้งหมดเป็นค่าประมาณเนาะเห็นไหมมีคำว่าประมาณนะคะดังนั้นเราก็เขียนว่าประมาณก็เอา หนึ่งจุดหกเจ็ด คูณสิบยกกำลังยี่สิบเจ็ดมาคูณกับห้า คูณสิบยกกำลังสามเห็นไหมคะเราก็เอาจำนวนมาคูณกันเอาเลข เลขอ่า เลขฐานสิบฐานเหมือนกันเอาเลขเลขชี้กำลังมาบวกกันรวมกันเนาะก็จะสรุปว่าไฮโดรเจนห้าคูณสิบยกกำลังสามอะตอมมีมวลประมาณ แปดจุดสามห้า คูณสิบยกกำลังยี่สิบสี่กิโลกรัมอันนี้เป็นตัวอย่างนักเรียนไม่ต้องจดนะคะทีนี้ สิ่งที่ให้นักเรียนทำก็คือตรงนี้นะคะ อ่ะเมื่อกี้พูดถึงไฮโดรเจนใช่ไหม ต่อไปก็จะพูดถึง ออกซิเจนนะคะ ออกซิเจนหนึ่งอะตอมมีมวลเท่านี้ดังนั้นออกซิเจนห้าจุดอ่ะ ยี่สิบห้าคูณสิบยกกำลังสามอะตอมมีมวลเท่าไหร่ก็คือทำเหมือนตัวอย่างข้อเมื่อกี้เลยนะคะ อันนี้ครูให้เป็นลองทำดู ข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สอง อ่ะโจทย์บอกว่าดวงจันทร์อยู่ห่างจากโลกเป็นระยะทางประมาณ สามจุดแปด คูณสิบยกกำลังห้ากิโลเมตรนักดาราศาสตร์พบว่าดวงจันทร์จะโคจรห่างจากโลกออกไปอีก ปีละประมาณสี่เซนติเมตรก็คือโคจรห่างไปเรื่อยๆใช่ไหมจงหาว่าต้องใช้เวลากี่อ่าเวลาประมาณกี่ปีดวงจันทร์จึงจะโคจรห่างไปจากโลก สามจุดแปด คูณสิบยกกำลังห้ากิโลเมตรนะคะ ดังนั้น อ่ะจากโจทย์เขาบอกว่าหนึ่งกิโลเมตรเท่ากับ หนึ่งกิโลเมตร เท่ากับสิบยกกำลังสองคูณสิบยกกำลังสามเท่ากับสิบยกกำลังห้าเซนติเมตร หนึ่งกิโลเมตร ก็คือสิบยกกำลังสองมาจากไหนมันก็คือหนึ่งเมตรถูกไหมหนึ่งเมตรมีร้อยเซนติเมตรก็เลยเป็นสิบกำลังสองและก็หนึ่งเมตรอะมี เท่าไหร่คะหนึ่งพัน หนึ่ง หนึ่งกิโลเมตรมี หนึ่งพัน เมตรดังนั้นมันก็เลยคูณสิบกำลังสามดังนั้นได้เป็นสิบกำลังห้า หนึ่งกิโลเมตรจะมีสิบกำลังห้าเซนติเมตรหรือหนึ่งหมื่นถูกไหม อ่ะทีนี้ จะได้ว่าระยะทาง สามจุดแปด คูณสิบยกกำลังห้ากิโลเมตรคิดเป็นเซนติเมตรก็คือเอากิโลเมตรคูณกับสิบกำลังห้านะคะดังนั้นระยะทาง สามจุดห้าคูณสิบยกกำลังห้ากิโลเมตรเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรก็จะได้ สามจุดแปด คูณสิบกำลังสิบเซนติเมตรเนาะ เนื่องจาก ดวงจันทร์โคจรห่างออกจากโลกประมาณสี่เซนติเมตรโดยใช้เวลาหนึ่งปี ดังนั้น เราอยากรู้ว่า ดวงจันทร์โคจร ห่างดวงจันทร์ห่างจากโลกเท่านี้จะใช้เวลาประมาณกี่ปีเราก็เอาระยะทาง หารด้วย ระยะทางทั้งหมดหารด้วยระยะทาง ที่ห่างออกไปเนาะก็จะได้คำตอบออกมานะคะประมาณนี้เนาะ อ่ะ ตรงนี้ อ่ะ ต่อไปนักเรียนก็ให้ไปทำลองทำดูอันนี้นะคะจะเป็นลองทำดูข้อสอง อ่ะก็ทำคล้ายๆกันเลยนะคะ ต่อไป ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ เขาบอกว่า ดวงจันทร์มีเส้นผ่าศูนย์กลางยาวประมาณเท่านี้จงหาปริมาตรของดวงจันทร์กำหนดให้พายเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด และปริมาตรของทรงกลมเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม อ่ะโจทย์ให้อะไรมาวิธีทำดวงจันทร์มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเท่านี้ค่ะ อ่ะเส้นผ่าศูนย์กลาง แต่ตรงนี้สูตรพาย สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามเราต้องหารัศมีถูกไหมรัศมีก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางหารสองนะคะก็เอาสองไปหารตรงนี้เนาะก็จะได้ครึ่งหนึ่งก็จะได้ หนึ่งจุดเจ็ดสามห้า คูณสิบยกกำลังหก จากปริมาตรทรงกลมแทนสูตรไปเลยค่ะปริมาตรดวงจันทร์ก็เท่ากับ สี่ส่วนสาม พายคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณด้วย อ่ะ ตัวนี้ คูณสิบ ยกกำลังสามนะคะ อ่ะ สี่ส่วนสามคูณยี่สิบสองส่วนเจ็ดเอา หนึ่งจุดเจ็ดสามห้า นะคะ คูณกันสามครั้ง เนาะ แล้วปัดเป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็จะได้ประมาณ ห้าจุดสองสอง คูณสิบยกกำลังสิบแปด สิบแปดตัวนี้มาจากไหนมาจากสิบยกกำลังหกคูณสามนะคะ ห้าจุดศูนย์สอง ก็คือมาจาก หนึ่งจุดเจ็ดสามห้า คูณกันสามครั้งแล้วก็ปัดเหลือเป็นทศนิยมสองตำแหน่งเนาะจากนั้นได้เท่าไหร่ ก็ตอบได้เลยนะคะอนุญาตตรงนี้อนุญาตให้กดเครื่องคิดเลขได้ เนาะโอเค ตรงนี้เป็นตัวอย่างนะคะแต่ตัวที่นักเรียนจะต้องทำคืออันนี้นะคะ ตรงนี้ให้เป็น โจทย์ก็จะคล้ายๆกันเนาะตรงนี้ให้เป็นลองทำดูสามนะคะสรุปก็คือวันนี้นักเรียนทำโจทย์ปัญหากี่ข้อลูก สามข้อนะคะเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาได้เลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็จะน่าจะประมาณนี้นะคะโอเคสวัสดีค่ะ